ฤกษ์มงคลและพิธีต่างๆประจำเดือนตุลาคม 2564 วันจันทร์ดับคืออมาวสี สามารถทำพิธีได้ในวันที่ 6 ตุลาคม 2564 เวลาจุดเทียน 19.59 เป็นต้นไป แล้วสำหรับท่านที่จะทำพิธีเพื่อความโชคลาภโภคทรัพย์ชื่อเสียงเมตตามหานิยม ให้จุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ในวันที่ 10 ตุลาคม 2564 เวลาจุดเทียน 19:19 น.สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการการค้า เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง สามารถทำพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ได้ในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 เวลาจุดเทียน 2:19 น.สำหรับท่านที่ต้องการโชคลาภโภคทรัพย์ชื่อเสียงเมตตามหานิยม สามารถจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ได้ในวันที่ 31 ตุลาคม 2564 เวลาจุดเทียน 10:16 น.เป็นต้นไป แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการนำวัตถุมงคลที่ตัวเองนับถือมาอาบน้ำมนต์หรืออาบแสงจันทร์ในวันปูรณมีคือวันจันทร์เพ็ญสามารถทำได้ในวันที่ 20 ตุลาคม 2564 เวลาจุดเทียน 22:37 น.เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ